สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ช่วงเช้าเนี่ยโอ้โหราคาเหวี่ยงมากนะทำจุดต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ขึ้นกลับมา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บวกในตอนนี้ ก็แรงนะครับ แบบนี้ มีปัจจัยอะไรที่มีผลกระทบบ้างมาดูกันนะครับ คืนนี้นะครับอ๋อช่วง หกโมงเนี่ยก็จะมี ประธาน FED นะครับ คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาก็จะมีแถลงนะครับ ในช่วง หกโมงเย็นนะครับ ช่วงทุ่มครึ่งคืนนี้นี่ พระเอกจริงๆอยู่ที่นี่ตัวนี้ Non Farm Employment Change นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าการประกาศโดยภาครัฐนะครับ ก็ตัวเลขเดิมอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพัน รายนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึงระดับ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน รายแบบนี้เนี่ย ก็คาดการณ์ลบต่อทองนะครับ ในส่วนของตัวรายได้เฉลี่ยนี่ก็เช่นกันนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็คาดการณ์บวกต่อทองนะครับ ในส่วนของการว่างงานนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในตัวนี้เนี่ย คาดการณ์ว่าจะลดลงที่ระดับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคน คือตำแหน่งในการ ตำแหน่งงานใหม่ต้องใช้คำนี้นะครับ แบบนี้ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็คาดการณ์ออกมาลบต่อทองนะครับ แล้วตัวสุดท้ายเลยช่วง สามทุ่มนะครับ เกี่ยวกับภาคโรงงานนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็คาดการณ์ออกมาบวกต่อทอง นี่คือตัวเลขคืนนี้ นะครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ไม่ได้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคงถือครองเท่าเดิมที่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ตันนะครับ เนี่ยเมื่อเช้าก็ยังอยู่โซนเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วิ่งอยู่ หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ มีไม่เยอะ สามสี่ เหรียญ แต่หลังจากช่วง เก้าโมงสินะครับ เหวี่ยงเลยนะ พักลงมาก่อนแล้วก็ดึงขึ้นเลย ข่าวอ่ะที่มีผลกระทบเมื่อคืนนะครับ และมีผลสะท้อนจนถึงวันนี้ จะมีตัวเลขแบบนี้นะ ในส่วนตอน ทุ่มสิบห้าเมื่อคืนนะครับ นี่ก็เป็นตัวการจ้างงานเนี่ย ตัว Non Farm Employment Change เนี่ย ออกโดยภาคเอกชนนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน รายนะครับ แต่ว่าออกมาจริงเนี่ยระดับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน รายเลยนะ โอ้โห อย่างนี้เยอะนะ นะครับ อย่างนี้ลบทองเลยครับเมื่อคืน ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนี่ก็เช่นกัน ตัว Unemployment Claim เนี่ย ตัวเนี้ยจาก สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าพัน รายอ่ะ ผู้ขอรับสวัสดิการเนี่ยเขาลดลงแสดงว่าคนตกงานเขาน้อยลงไงพี่ เหลืออยู่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน รายอย่างนี้ลบทองเลยนะครับ แสดงว่าเศรษฐกิจเขาดีขึ้น ในส่วนของตัว productivity เนี่ยตัวเนี้ย เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ การผลิตเนี่ย ออกมาเนี่ย น้อยไง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยกว่าตัวเลขเดิม น้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์เนี่ย อันนี้ก็บวกทอง ในเรื่องนี้สำคัญนะครับ ในส่วนของ labor นะครับ ตัวนี้นะครับ แรงงานเนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ออกมาจริงเนี่ยถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันลบทองอยู่แล้วครับ แบบนี้ นี่ในส่วนของ Final Service ด้วย พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ออกโดย ไอ เอส เอ็ม นะ เป็น Service พี เอ็ม ไอ เหมือนกันเนี่ย คือภาคบริการเนี่ย ออกมาดีขึ้นหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ให้เป็นในส่วนของลบทองนะครับ แล้วตัวสุดท้ายเมื่อคืนนี้ในเรื่องของ crude oil นะครับ crude oil inventory เนี่ย หรือสต็อกน้ำมันเนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ หนึ่งจุดเจ็ด million นะครับ แต่ออกมาจริงเนี่ย ติดลบเพิ่มขึ้นเนี่ย ติดลบ ห้าจุดหนึ่ง million อย่างเงี้ย ก็บวกทันที ข่าวจริงๆนอกจากเรื่องนี้แล้วเมื่อคืนเนี่ย เป็นการคาดการณ์พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับพี่ เขาคาดการณ์ว่าในเมื่อเศรษฐกิจดีแบบนี้โอกาสที่ FED เนี่ย หรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จะมีการคุยกันในเรื่องการลดวงเงิน QE แค่จะคุยกัน ทำการลดยังไม่มีการลดนะครับ ก็ตลาดแพนิคจากข่าวนี้ แต่ถ้าในทางเทคนิคที่พี่กำลังจะได้เห็น มันหล่นจากที่สูงครับ ราคาทองถึงหล่นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คราวนี้มาดูกัน เมื่อคืนน่ะทองลงแล้วทำไมหุ้นลงด้วย แต่ว่าลงไม่เยอะไงครับเนี่ย อันนี้เอามาให้ดูเปรียบเทียบว่า เอาอย่างนี้ทองลงหุ้นต้องขึ้นเนี่ย หุ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะ เมื่อคืนเนี่ยติดลบเนี่ย NASDAQ นี่เปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะ เยอะนะครับ ดาวโจนส์ก็ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ติดลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินไปไหน มาดูกันต่อ หน้าตาแบบนี้คือพันธบัตรสหรัฐนะครับ อายุ สิบ ปีนะครับ เขาปรับตัวลงเห็นไหม แสดงว่ามีแรงขาย ปรับตัวลงนี่ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตัวที่พี่พี่เห็นกันในตลาดคือตัวนี้ ที่เขาบอกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐมีการปรับตัวขึ้นระดับ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทัสซิลี่ยูมีการปรับตัวขึ้นถือว่าส่งผลลบต่อทองครับ ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนี่คือ Dollar Index ที่ก๊อฟไม่ได้ใส่ตีเส้นให้ดูเนี่ย เพราะว่า อยากให้เห็นการเคลื่อนที่ของแท่ง ถ้าตัวนี้เป็นร้อยนะครับ นี่เป็นศูนย์ ปรับลงมาเนี่ยไม่หลุดร้อย ฉะนั้นเป็น flat ก็เลยเขียนเอาไว้ให้ ถ้าเป็น flat ก็ขึ้นไม่ไม่ไปไกลมาก ขนาดเกินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ แต่ว่าแท่งเขียวๆนี่คือดอลลาร์แข็งค่า ดอลลาร์แข็งค่าปรับตัวขึ้นส่งผลลบต่อ spot ทองครับ เนี่ยเขาเบรกแนวต้าน เก้าสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ขึ้นมาเบรก เก้าสิบจุดสี่เก้า ด้วย คราวนี้ต้านก็จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดเก้า และ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ทันทีครับ จากแนวต้านสำคัญเป็นรับไปเรียบร้อย indicator ปรับตัวขึ้นนะ อย่างเงี้ยส่งผลลบต่อ spot ทองนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าแล้วบาทล่ะ บาทอ่อนครับ ชุดนี้ทั้งชุด หนึ่งร้อย ข้างล่างศูนย์ข้างบนพักตัวทั้งชุดเนี่ยที่ตี sideway ด้านข้างแบบนี้พักตัวได้น้อยนะครับ ถ้าพักตัวน้อยแบบนี้เขาหลุดเห็นไหมครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ลงมาแล้วเนี่ยแต่ไม่ถึงแนวรับถัดไปที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ฉะนั้น แนวต้านเมื่อวานตอนนี้เป็นแนวรับไปเรียบร้อยนะครับ แนวต้านวันนี้แข็งๆอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า สิ่งที่อยากให้พิจารณาดูอันนี้นะครับ จุดสูงลากมาความสูงนี้ที่ต่ำกว่าลากมา คราวนี้เราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่เขาเคลื่อนที่ชนเส้นนี้พอดีเลยนะ แล้วมีการปรับตัวขึ้นมีการตัดขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นโอกาสที่บาทจะอ่อนค่ามีนะครับ ถ้าบาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งครับผม จุดสูงเราก็ลากขึ้นมาจุดสูงถัดมาก็เนี่ยถ้าขึ้นก็จะขึ้นมาประมาณเส้นเนี่ยแสดงว่าบาทมีแนวโน้มสูงกว่า สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ซึ่งส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งด้วยนะครับ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าแล้วนะครับ ตลาดฟิวเจอร์บ่ายใกล้จะเปิดแล้วด้วย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ทองคำแท่งนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ในตอนนี้ ให้ความสำคัญกับแนวต้านไว้ก่อนเลย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นได้นะ ตอนนี้ เจ็ดร้อย ก็ เจ็ดร้อยสามสิบ ก็นิดเดียวพี่ ยี่สิบสามสิบ บาทเท่านั้น ผ่านไหม ถ้าผ่านจะมีแนวต้านถัดไป สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บริเวณฟิโบนัชชีเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อวานเนี่ยทิ้งจากแถวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยแถวเนี้ยก็เปี้ยงลงมาเลย แต่ถ้ายืนได้จะมีแนวต้านแข็งๆ คือ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ เราเคยคุยกันมาแล้วนะ ว่าไอ้แท่งที่พี่เห็นเนี่ย เขาทิ้งมาจาก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ดูเดี๋ยวเป็นพันบาทนะ ผมบอกก่อนวันนั้นนะฉะนั้นขึ้นมาน่าจะเกิน สามร้อย กว่าบาท มันจะถึง สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย หรือเปล่าก็ตอบไม่ได้ แต่ต้องระวังตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปแล้ว ก็เช็ค สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็ทิ้งมาในเมื่อวาน ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กว่าเลยนะพี่คิดดูแล้วกัน คราวนี้มาดูแนวรับบ้าง แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นไม่ได้ล่ะน้องก๊อฟเนี่ยแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ เป็นแนวรับระดับ ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้รับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่แนวรับจะไป สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วน แถวนี้ เนี่ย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 ปลายปลายไส้พวกนี้ครับ เนี่ยสองคือ สองหมื่นเจ็ดพัน และ สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ครับ ถ้าหลุดอันนี้ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะครับ น้องก๊อฟทองจะขึ้นต่อได้ไหม เตรียมตัวเจอมันทิ้งแล้วนะครับพี่ <laughs> บอกก่อน คราวนี้มาดูในส่วนของ indicator เราก็ลากจุดต่ำเห็นไหมครับลาก คราวนี้เขาปรับตัวหลุดเส้น trend line นี้แล้วไง หลุดลงมาก็ลงต่อ แต่ถ้าหล่นลงมา test ตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงเส้นพอดีแบบนี้เนี่ยสัญญาณมันลงมาแล้วไง อยู่ที่ตัว Sto เลยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ K ลงมาเปอร์เซ็นต์ D จะลงตามไหม ถ้าหากว่าไม่ลงตามก็ให้ระวังการปรับตัวขึ้นเอาไว้ด้วย แต่ถ้าหลุดลงมาพร้อมกันอย่าไปรับนะครับ มันจะลงต่อเลยนะ บอกก่อน คราวนี้กลับมาดูในกลุ่มร้านทองร้านจิวเวลรี่นะครับ พี่ๆที่ลงทุน โฟร์ไนน์ อ่ะ ให้ความสำคัญกับแนวต้านไว้ก่อนเลย สองหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็เนี่ยเส้นนี้แหละ เนี่ย ถ้ายืนได้ก็จะมีแนวต้านถัดไป สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทครับ บริเวณนี้ครับ ฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ ราคานี้ และ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท วันนั้นทุบจากเลขนี้เลยครับ เก้าสิบสี่ ตัว หรือ โฟร์ไนน์ ทิ้งจากตรงเนี้ย ราคาเนี้ยเลยนะครับ คราวนี้มาดูแนวรับบ้าง ถ้าขึ้นไม่ได้น้องก๊อฟมันแถวไหนพี่ซื้อได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด บาท ถ้าจะซื้อก็ซื้อแถวนี้ก็ถือว่า safe แล้วถ้าเกิดมันหลุดล่ะ โอกาสที่เราจะเจอรับถัดไปคือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท นะครับ และรับถัดไปอีกคือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ สำหรับ เก้าสิบสี่ ตัวเปอร์เซ็นต์ครับ พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนเข้านะครับผม คราวนี้มาดูในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นี่คือ จี โอ นะครับ จี โอ เอ็ม หมดอายุสิ้นเดือนนี้ครับ ตอนนี้ตลาดปิดอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ให้ความสำคัญกับแนวต้านไว้ก่อน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ถ้าฝ่าได้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ เราคุยกันมาตลอดนะ แนวต้านแถวเนี้ย เขาชนกันมา สาม รอบเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเมื่อวาน พืชเลยนะ แรงนะครับ ไม่ผ่านนะยืนไม่ได้ ตรงนี้คือแนวต้านแข็งๆเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้ายืนน่าจะมีแนวต้านถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญครับ นั่นคือชุดพักแถวนี้เป็นแนวต้านนะครับ แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญครับ ระดับ ฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวนี้ เนี่ย ใส่ใส่เทียนทั้งนั้นเลยเนี่ย รับถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญตรงนี้ครับ และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญระดับ ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ indicator เริ่มปรับตัวลงนะครับ ขออนุญาตเรียนไว้ก่อน ก็ไม่ควรหลุดอะถ้าหลุดก็โอกาสลงแรงๆมีนะครับ คราวนี้มาถึง Gold Future Series M นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เป็นราคาปิดตลาดอยู่ตอนนี้ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ ระดับความสูงเดิมตรงนี้ เมื่อวานนะทิ้งมาจากข้างบนเลยนะ สองหมื่นแปดพันแปดสิบ บาท จะเป็นแนวต้านถัดมาครับ นี่ครับ และ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ระดับ ฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชน หนึ่ง สอง สาม โอ้ ชนมา สาม ครั้ง รักษาช่วงขึ้นไม่ได้ ทิ้ง ปึ๊บ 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 นะครับ คราวนี้มาดูแนวรับบ้าง ถ้าเกิดรับไม่อยู่ แนวรับก็ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ ครับ แถวนี้ครับ เนี่ย แถวนี้ครับ ถ้าหลุดก็จะมีแนวรับถัดไป สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ระดับ ฟิโบนัชชี แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แถวนี้ และ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ ครับ แถวนี้ครับ เป็นแนวรับถัดไปครับ indicator ปรับตัวลงนะครับ สำหรับ Gold Future พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนเข้าตลาด ก็ต้องดูว่าเงินเราพอที่จะรับเสี่ยงได้ไหม อันนี้สำคัญมาก เข้าตอนไหนก็ได้พี่ เข้าที่มันชัวร์ เงินเราจะได้ไม่เสียหาย เพราะเวลาที่มันขาดทุนมาเนี่ย นอกจากงงแล้วคิดไม่ออกแล้ว จะโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ ผมบอกพี่ก่อน ผมได้คุยกับคนเยอะวันๆหนึ่งครับ คราวนี้มาอันสุดท้ายในเรื่องของ Gold Spot Gold Spot นี่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยครับ แท่งอย่างกับยักษ์เลย หลุดทุกรับเลยนะเมื่อวานนะ จากรับเป็นต้านไปเรียบร้อยฮะ คิดดูแล้วกันแรงจริงนะครับ เราถึงให้แนวรับค่อนข้างกว้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ก็ระวังนะครับ อ่ะ พิจารณาแบบนี้ แนวผมให้แนวรับไว้ก่อน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ครับ ระดับ ฟิโบนัชชี เจ็ดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าหลุดจะมีแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเส้นนี้ ถ้า test รับอยู่เด้งกลับ ถ้า test รับไม่อยู่ โอกาสถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญถึงต่ำกว่าสูงมาก ต้องเรียนเลย แล้วแท่งกับตัวเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนแรก มันหล่นลงมาค่อนข้างลึกนะพี่เมื่อเช้าอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับ แล้วสะบัดกลับเลยนะ สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้ คือแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แถวนี้ และ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ครับ ที่ให้ระวังเพราะเนื่องจากว่าจุดต่ำ พี่ดูนะ จุดต่ำ จุดต่ำปัจจุบัน ลากเส้นสัมผัสกัน มันกำลังจะชนเส้นนี้พอดี แต่ยังไม่หลุดด้วยนะ ที่สำคัญคือเขาลงทีเดียวนะ เปี้ยง เอาแทบจะถึงเส้นแนวรับอะ ถือว่าลงเร็วเกินไปนะ ถ้าหลุดโอกาสลงต่อมี แต่ลงมาโซนต่ำๆแบบนี้ ให้ระวังการกลับตัวไงพี่ แล้วถ้าเกิดเขาไม่หลุดเนี่ย เส้นเนี้ย โอกาสที่เด้งขึ้นเลยมีนะครับ เนื่องจากว่าในภาพนี้คือ stochastic อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับพี่ สอนให้เลยนะครับ ถ้าท่านที่รู้อยู่แล้วก็ back to basic นะพี่ ข้างล่างนี่คือ อาร์ เอส ไอ เขาลงไม่ลึกเห็นไหมล่ะ หล่นลงมาไม่ถึงครึ่งเลย ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่เด้งกลับมีนะ ไม่ใช่ไม่มี จบ ทริคมีแค่นี้ ที่เหลือก็ตัดสินใจล้วนๆ ตัดสินใจด้วยตัวเอง ตัวเองเป็นเจ้าของเงินไม่ต้องไปถามคนนู้นคนนี้หรอกว่า ซื้อได้ไหมขายได้หรือเปล่า เพราะเวลาที่มันเกิดผิดพลาดขึ้นมา เราจะไม่โทษใครพี่ และเป็นการฝึกด้วย ฝึกเงินของเราเองนะครับ ได้ผลดีระยะยาวกับพี่นั่นแหละ ไม่ได้กับใครเลย ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม